ไปทางนี้กันเลยดีกว่าชานชาลาอยู่ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้แอปเปิลอยู่ที่ขบวนที่สี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกันไปกันเลยหาดใหญ่ สวัสดีค่ะ ให้ยูริไปเลย ยูริบอกว่าตื่นเต้นจะร้องไห้ร้องเลยเฮ้ยร้องจริงอ่ะ
ตื้นตันใจครับ
อุ้ยอาจารย์หนูก็ตื้นตันเหมือนกันหนูจะขออีกสักแผ่นค่ะ ยูริพี่แต่งหน้ามาสวยๆพี่ร้องกับยูริแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกใจว่าพี่แอปเปิลร้องไห้ทำไม คือฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ก็เหมือนที่เธอเคยบอกว่าอยากได้ยินทุกวัน นี่นะคะ อร่อยมากค่ะขอตัวทานก่อนนะคะ หาดใหญ่ไอซ์โดน มีแครอทชมพูนะคะ จังอ่ะ
ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ใครอยากเอาไปเป็นที่ระลึกกลับบ้านก็
สามารถจะไป ค่ะวันนี้ Apple นะคะก็มาอยู่ที่นี่เลยค่ะสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะที่สองกับทางใช่ค่ะในนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ที่เราทำไว้ก็มีบ้าง เหมือนแบบว่าเพิ่มพลังนิ้วของเราอะค่ะ จะต้องมีรักแท้เป็นแสงนำไป ว้าวโอ้โห อันนี้เตรียมมาแค่ครึ่งเพลงพอค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ